มันมีใบไปเลยเสียตังค์ร้อยนึงโอเค เพราะว่าเขาอยากจะซื้ออย่างเงี้ย
เต็มใจซื้อใช่ไหมเราไม่ได้บังคับไม่ได้ไปดึงลูกค้ามา เก้าสิบบาทเขาก็โอเคกันนะนะเนี่ยขายเก้าสิบนะลูกเก้าสิบบาทแล้วคนพิการขายอันนี้ของ พี่สาวพี่ชายเป็นพิการ เขาเดินไม่ได้เขาขายอย่างเงี้ยแล้วถ้ารัฐบาลไปขายแปดสิบก็แย่งคนพิการหมดเลย ใช่ไหมคนก็ไปซื้อแปดสิบหมดใช่ปะลูกก็ไม่ซื้อ เก้าสิบ แล้วคนพิการจะกินอะไรล่ะลูกต้องขอให้คนพิการเขามั่งใช่ไหมลูก อ่านี่แน่
นี่ที่เห็นแล้วนะ
ใช่ใช่เนี่ยของป้าเองเลยเนี่ย รัฐบาลอย่างนี้ต้องช่วยคนพิการสิใช่ไหม เนี่ยอย่างคนที่เดินมาเขาก็เต็มใจซื้อกัน ใช่ไหมร้อยหนึ่งเขาก็ซื้อเก้าสิบบาทเขาก็ซื้อแต่โดยมากเขาก็มาอุดหนุนตลอดหมดตลอดเพราะเขาคนพิการ ไอ้อย่างคนไม่พิการเนี่ยอันนั้นป้าก็ไม่รู้แต่นี่เขาเต็มใจอะนะใครมาเขาก็มาแวะซื้อใครมาก็มาแวะซื้อ ใช่ป่ะ ไม่รู้สื่อก็เลยเพราะไม่ได้เรียนพ่อแม่ยากจนใช่ไหมลูก หาเช้ากินข้ามอย่างเงี้ยเนี่ยนั่งขายกล้วยขายลอตเตอรี่ไปอย่างตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละหน้าบ้านนี่แหละ
ก็คือที่เรา
อืม
ที่เราแบบว่าบางทีเราเราเราไม่ ทำไมเราเราถึงไม่เข้าร่วมแอปอะครับ
ก็ทำไม่เป็นนะลูกทำไม่เป็นใช่พวกก็คนไม่รู้หนังสือไม่มีใครพาไปทำ
เอาไม่เป็น
บางคนเขาก็ทำเป็นเรา
อย่างเงี้ย อ่า
ทำไม่เป็น
อืม
ลูกค้าให้สแกนไม่ลูกค้าไปส่งเสื้อ
เออ
โอ้ยสแกนไม่เป็นหรอกป้า
เออเนี่ยต้องเห็นใจคนไม่ได้เรียนมั่ง <laughs> เพราะพ่อแม่ยากจนหาเช้ากินค่ำเนี่ย
ไปแล้วหนูก็ไปแล้วนะ
ไอ้นี่ปังโกอย่าลืม เนี่ยลูกต้องเออต้องต้องเห็นใจเพื่อแม่ค้าหากินอย่างเงี้ยนะสุจริตน่ะ อืมแล้วแก่ป่านนี้แล้วจะไปทำงานอะไรได้อะเนี่ย ตามแม่บ้านเขาก็ไม่รับแล้วเพราะต้องหกสิบแล้วลูก <laughs> ก็เขาได้ห้าพันกับเขารัฐบาลแจกป้าก็ไม่เคยได้เพราะไม่เป็นหนังสือกับเขาเลย เออเขาทำกันได้ใช่ไหมรัฐบาลแจกเราไม่ได้เพราะไม่เป็นหนังสือไม่มีใครทำให้อะลูก
โทรศัพท์เราก็ทำไม่เป็น
ไม่เป็นลูก
โหลดโหลดแอปอะไรแล้วก็
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้จักเลยว่างั้น
นี่เรื่องจริงต้องถามนี่เพราะไม่เป็นอะไรเลยอะก็บอกพ่อแม่จนไม่แม่ยังไม่เป็นเลยจนตายกันไปหมดแล้ว
เราก็เลยต้องมานั่งขายอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ลูกใช่หาเลี้ยงตัวกันเนี่ย
มันสะดวกกว่าด้วยนะอย่างนี้นะ
มันสะดวกแล้ว
ไม่วุ่นวาย
ใช่ลูกใช่เพราะไปขายตรงไหนเขาก็เสียค่าที่ลูกเข้าใจป่ะเสียค่าที่ตรงเนี้ย อย่างนี้มันไม่เสียค่าที่
เพราะแบบนี้มันสะดวกสำหรับผมนะ
แบบนี้สะดวก
เพราะเพราะว่าแอปเป๋าตังค์ผมผมผมไม่เป็นหรอก
มากกว่าครับ อ๋อ
เพราะว่าในกระเป๋าตังค์มันไม่มีแล้วตังค์หมด มันก็เลยต้องใช้แบบเนี้ยซื้อง่ายๆดี
คุณลุงใช้ใช้ใช้แอปเป็นไหม
ไม่เป็นฮะ
ไม่เป็นด้วย
ครับแล้วแล้วแล้วแผงนี้นะซื้อไปเกือบถูกรางวัลใหญ่ๆหลายครั้งแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อครับอืมอย่างนี้พอซื้อไปก็เหมือนก็มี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 สลากให้เราติดตัวไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดซื้อผ่านแอปอย่างเงี้ยก็คือเหมือนก็เหมือนก็เราไม่ได้อะไรติดตัวเลยเหมือนก็แค่ลงแค่แค่ในในแอปเฉยๆ
ของน้องเขาเนี่ยครับครับ ใช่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  ครับ ครับ อ่าแอปแอปแอปผมไม่เป็นแล้วผมผมชอบแอบ
อืม อ๋อ
<laughs> แต่ถ้าแอบเราเป็นแอปแอปไม่เป็น
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
มีเงินก็ซื้อไม่ได้เหรอคะอ่าแล้วทำไมต้องใช้สแกนด้วยล่ะค่ะโทรศัพท์ก็รุ่นเก่าก็เล่นไม่เป็นค่ะอ่าบอกว่าป้าสแกนให้หน่อยนะคะแต่ว่านี้ไงเออ <laughs> ลูกค้าบอกโอ้โหหนูหนูไปรอก็คิวเป็นบานเลยหนูไม่เอาดีกว่าซื้ออย่างนี้ดีกว่าสบายใจเก้าสิบบาทก็ยังซื้อได้เพราะว่านี้มีเงินสดอ่า ใช่อันนี้รัฐบาลไม่เคยช่วยเหลือคนจนจริงๆเลยคนพิการเราก็ต้องเลี้ยงคนพิการคอยดูแลเหมือนกันถ้าเราไม่มีรายได้ขายหวยแล้วเราจะไปทำอะไรกินใช่ไหมคะอ่า นี่ค่ะคนมีตังค์เขาก็เอาเอากันหมด ถ้ารัฐบาลไอ้เข้าไอ้นี่กันหมดร่วมกันหมดกระเป๋าตังค์ก็อยู่ของไอ้นี่ไอ้กรุงไทยหมดเลยก็พวกเราก็ไม่มี
เราไม่เป็น
เราก็มีเงินสดก็ไปซื้อได้นิดๆหน่อย
อ๋ออย่างนั้นเราตั้งเขาผูกกับกรุงไทยซึ่งบางคนเราบางครั้งเราก็ไม่มี
ๆอ่าครับผม ใช่ใช่
ใช่ไหมเราไม่มีแอปกรุงไทย
ใช่
เขาก็ตรวจสอบดูก็รู้
จะตรวจสอบดูกันหมดอะค่ะ อืม
เราอยากจะฝากบอกอะไรถึงถึงรัฐบาลให้ช่วยอะไรไหมเพิ่มเติม
อ่าบอกบอกรัฐบาลนะคะว่า ขอช่วยคนจนคนพิการด้วยละค่ะเพราะว่าช่วยร่วมหน่อยเพราะว่าคนพิการบางที แอปเป่าตังค์พวกอะไรเนี่ยทำไม่เป็นหรอก อืมจริงๆ
พ่อแม่ยากจนไม่ได้เรียนคนไม่ได้เรียนอ่ะห้าพันลูกค้าเขาเต็ม